ตรงตรงบริเวณนี้ มีถ้ำนะตาม ฟังคน บ้านก้อเล่าให้ฟังว่ามีถ้ำอยู่นะข้างล่างนี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง krupayon channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่าตอนนี้จะพา ล่องน้ำปิงนะครับเนอะ อ่าตอนนี้ออกจากห้วยแก่งก้อหน่อยหนุ่ยเนาะ อ่าวันนี้มาไกลหนุ่ย นะครับ อ่า อยู่ที่แก่งก้อเดี๋ยวปากันออกล่องน้ำปิงครับครับไปทางหน้าก่อนอ่า ออกไปแอวตังกะตา ล่องน้ำปิงครับตอนนี้อยู่ในห้วยแก่งก้ออยู่นะครับ อ่านั่งเรือวันนี้ ทัวร์ทางน้ำครับทัวร์ทางน้ำ อ่าวันนี้ไอ้หนุ่ยซึ่งเป็น คนรู้จักกันสมัยที่มาอยู่บ้านก้อนะครับ จะพาล่องเรือ วันนี้จะพาท่านเที่ยวชม บริบทต่างๆนะครับ ตามลำน้ำปิง ซึ่ง อะไรท่านก็คงจะเคยมาเที่ยวแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็ มาเที่ยวกับผมแถมครับ ด้านบนนี้นะครับก็เป็นหมู่บ้านก้อจัดสรรเก่านะครับ บริเวณ ตรงหั่นนะครับ ถ้าว่าน้ำแห้งแต่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวัดเนาะนุ้ยเนาะ วัดจะอยู่บริเวณนี้เหรอ เนี่ย นะครับ วัดจะอยู่บริเวณนี้หมู่บ้านก็จะ อ่า เอาละครับตอนนี้เข้ามาสู่ ลำน้ำปิงนะครับเป็นออกจากห้วยก้อมานะครับขึ้นไปทางเหนือ อ่าเหนือนู่นนะครับเนอะ ขึ้นไปตามลำน้ำปิงเอานะครับเนี่ยซากซากวนวนไปหน่อยเหรอ อ่าครับ อ่าวนไปหน่อย นะครับขึ้นไปทางบนเนี่ยครับขึ้นไปทางเหนือก็จะไปดอยเต่าครับ ขึ้นดอยเต่าอ่า ถ้าล่องลงมาทางนี้ครับทางนี้ก็จะไปโน่นนะครับ ถึงเขื่อนภูมิพลเลยครับถึงเขื่อนภูมิพล อ่าอีกไกลอยู่ครับอีกไกล นะครับ อีกไกลอยู่ อ่าอันนี้ก็เป็นวิวทิวทัศน์บริเวณ ปากน้ำก็ ลงสู่แม่น้ำปิงนะครับนะ อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับในบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณวัดหรือบ้านร้าง ของชุมชนก็เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้ครับ ครับตอนนี้เราล่องไปทาง หน้าเขื่อนแต่คงไม่ถึงหน้าเขื่อนนะครับอีกไกลแต่ล่องไปทางนี้ก่อนนะครับชมทิวทัศน์ไป อ่า วิว นะครับอันนี้ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม นะครับรอบรอบ ริมฝั่งน้ำปิง นะครับตรงนี้ก็ เป็นหน่วยทำการ อุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับตั้งอยู่ ริมฝั่งแม่ปิงเลยนะครับ ส่วนหน่วยข้างบนนั่นก็จะเป็นหน่วยที่ถาวรตั้งอยู่ตรงนั้นอันนี้ก็เป็น หน่วยอยู่ที่ริมน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวทิวทัศน์รอบๆน้ำปิงที่เราล่องอยู่นะครับตอนนี้เราล่องไปทาง หน้าเขื่อนนะครับก็จะมีวิวทิวทัศน์มี หน้าผา ที่สวยงามนะครับ นี่ครับด้านบน เป็นหน้าผาถ้าท่านได้มาล่องหรือท่านมาแล้วก็ดีแต่ท่านยังไม่มาก็ชมนี้นะครับชมชมชมให้จบ ผมจะพาท่านมาหาความสุข ในการท่องเที่ยวตามลำน้ำปิงนะครับวันนี้ เราไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราอยู่ บริเวณน้ำปิงแล้วครับออกจากแก่งก้อมาก็มาอยู่บริเวณน้ำปิงนะครับนะ ล่องเรือเที่ยวไปครับวันนี้ ดูเอาครับ นะครับ มันเหมือนลักษณะว่า ในถ้ำแต่นี่ตรงตรงนี้มันเป็นหน้าผา หน้าผาสวยงามมากครับสูงชัน ครับอีกด้านหนึ่งครับ ด้านทางซ้ายมือ ครับ ด้านซ้ายมือ นะครับ อ่า ตรงตรงบริเวณนี้ไม่แน่นะครับเอาชิดๆนะครับ อ่า มีถ้ำนะ ฟังคน บ้านก้อเล่าให้ฟังว่ามีถ้ำอยู่นะข้างล่างนี่นะครับ นี่ ครับวันนี้จะพาท่านเที่ยวชมสองฝั่งริมน้ำปิงครับ อันนี้ผ่าพระนอนก่อน อ๋อ โอ้นะครับบนสูงสุดแล้วก็ยัง อ่า โอ้ถ้าขึ้นไปได้นะครับจะพาขึ้นไปชมนะครับ ยอดเขาเลยนะครับนั่นสูงชันทีเดียวนะครับ นี่ครับตลอด สองฝั่งลำน้ำปิงนะครับ อ่า ก็จะเห็นความสวยงาม ความงามของสองฝั่งน้ำปิงนะครับเป็นธรรมชาติ โขดหินหน้าผา เราเคยล่องทะเล นะครับหรือไปเที่ยวชมที่อื่นกันมาบ้างแล้วนะครับ มา ชมน้ำปิงกันบ้าง มาแอวน้ำปิงกันตัวนะครับนี่น้ำปิง สองฝากฝั่งลำน้ำปิง นี่ครับ อันนี้ถ้าน้ำน้ำแห้ง ลดลงไปจะสวยงามมากครับบริเวณนี้เนอะ ครับโอ้ด้านบน สองฝั่งลำปิง นั่งเรือ ชมหรือจะล่องแพก็ได้นะครับ มีแพบริการ หรือจะเช่าเรือ เหมาลำไปก็ได้นะครับ ส่วนราคานะก็มาติดต่อกันเองนะครับ นู่นครับที่เห็นข้างบนนู่นนะครับ ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าผาพระนอนครับ ผาพระนอนสังเกตดูดีๆนะครับนะ ผมซูมเต็มที่เลยครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ พระนะครับปางสายญาติพระนอนลักษณะนั้นนะครับดูให้ดีๆครับสังเกตดูให้ดีๆนะครับผาพระนอนผาพระนอนนะครับ เนี่ยครับ หินงอกหินย้อย สวยงามมากครับ เป้าหมายวันนี้ ที่ห้วยกระตาด้านหน้านี่นะครับ นี่คือสอง ฝากฝั่งริมน้ำปิงครับ จะมีสิ่งสวยงามภูเขาป่าไม้ หินงอกหินย้อย ไม่แน่ใจว่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นถ้ำหรือไม่นะครับ นี่ แต่ปกติแล้วก็จะ เป็นหน้าผาสูงชัน สองฝากฝั่ง น้ำปิงครับ อืมอืม ถ้าใคร ชอบธรรมชาติ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับเนอะ เนี่ยวันนี้ผมพาเที่ยวก่อน <laughs> เราเคยเห็นแต่ในถ้ำนะครับเนาะ อ่าเห็นแต่ในถ้ำอันนี้ไม่ใช่ในถ้ำนะครับ สองฝากฝั่ง ลำน้ำปิงของเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิง หน่วยแก่งก้อนะครับ ล่องมาถึงจุดนี้ นี่ครับไม่ใช่ในถ้ำนะครับ พี่น้อง สองฝากฝั่งริมน้ำปิงนั่นเองนะครับ มี วิวทิวทัศน์หน้าผาสวยงาม มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ ตลอด ทางที่เรามา ล่องเรือมาครับดูสิครับ อือหือ เนี่ย ก็จะพลาดโอกาสนะครับชมคลิปนี้ให้ได้ผมจะรวมคลิปไว้ให้นะครับ ตลอดระยะเวลา สองสามวันที่มา อุทยานแห่งชาติ แม่ปิงนะครับ ก็ติดตามชมครับติดตามชม อันนี้ทริปนี้นี่ก็คงจะ พาเที่ยวชม สองฝากฝั่งลำน้ำปิงไปก่อน ครับด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ย ห้วยกระตา ที่เราจะ เป้าหมายเราจะไปอยู่ตรงนั้น ครับที่เห็นนี่ก็เป็นแพ ท่องเที่ยวครับ ลากจูงมาจากดอยเต่าครับนี่ คงจะไปถึงหน้าเขื่อนภูมิพลนั่นแหละครับ ลำน้ำปิงแห่งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นลำน้ำปิงที่ใช้สารพัดประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้า ก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวและประกอบธุรกิจ หลายอย่างด้วยกันครับ อ่า ตอนนี้ มาถึงยังห้วยกระตาแล้วนะครับ ใช้เวลานานก่อนจะถึงเขื่อน อ่าโน่นแหละครับเย็นๆนั่นแหละครับ ถึงหน้าเขื่อนนะครับลากจูง ครับตอนนี้มา ถึงห้วยกระตาแล้วครับ <laughs> จะเป็นพลขับเรือ ถือท้ายเรือให้ครับ นอกจากมาเที่ยว ชมวิวทิวทัศน์ สองฝากฝั่งลำน้ำปิงแล้วลอง ให้นายพรานหาปลาทอดแหดูสักครั้งหนึ่งนะครับเอาครับได้ที่ได้ทางแล้วครับ หนึ่งสองสาม เอาแล้วครับลงน้ำปิง โหลึกไหมแถวเนี้ย ประมาณ ฮะ เอาเอาแหนี่ลงมาถึงพื้นกะ ฮะ ถึงกะ แล้วแหกี่ศอก แหสิบสองศอกอ๋อปล่อยลงไปอย่างเงี้ย อ๋อแล้วที่น้ำมันบุญบุญนี่อย่าง
เป็น บ่อมีน้ำที่ว่าน้ำมันแห้งมันเป็นบ่อ
ตรงนี้นะ มันจะขึ้นอยู่เงี้ย โอ้
แต่ถ้าน้ำนอกๆนี่จะบ่มี
โอ้ตอนนี้น้ำแห้งมันมันมันก็ มันคล้ายๆว่า มี โอ้ เป็นกรดขึ้นมามันก็จะเดือดบุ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 ดอย่างเงี้ย โอ้ โอ้มีด้วยเนาะ หึ นั่นดิ ก็หาดูยากนะเนี่ย ได้ไหมปลา ปลาอย่างติดนั่น โอ้ปลาพะลวง โอ้ยปลาพะลวงติดเยอะเลย บริเวณนี้น้ำผุดเนาะแสดงว่ามันมีแรงดันใต้นี้นะนี่ แรงดันขึ้นมาเนาะ เออนี่นี่นี่พี่น้องครับ นี่ ท่านไม่เคยเห็นแน่ครับนี่ น้ำผุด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 ขึ้นมาเลย เอาดูทางด้านปลาก่อนโอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยปลาพะล่วง โอ้ได้อยู่ครับ อืม แสดงว่าลำน้ำปิงนี่มีปลาเยอะอยู่ครับ อันนี้เป็นเป็นการทอดโอ้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาละ แหปลาปลาแปบ อืมปลามาแปบ ครับอืม ขึ้นมาละอันนี้ ครั้งแรกครั้งแรก อาชีพ หาปลาลำน้ำปิงครับแน่นอน <laughs> อันนี้วิถีชีวิต อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมตรงนั้นดิน่าสนใจเลยตรงน้ำผุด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 ขึ้นมาเนี่ย อืม นี่ผมอยู่น้ำปิงเกือบสิบปีไม่เห็นนะเนี่ยแสดงว่าน้ำแห้งมันขึ้นเนาะ เออนี่ นะครับ นี่น้ำผุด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 นุ่นครับ อืม ไม่แน่ใจว่าเป็นบ่อพญานาคหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับพี่น้องครับดูดีๆนะครับ น้ำผุดขึ้นมาบุดผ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 ุด จะว่าน้ำออกบ่อนี่คงไม่ใช่แน่ครับเพราะถ้าน้ำออกบ่อมันก็ไหล ข้างล่างแต่นี่ แรงดันขึ้นมา บนผิวน้ำนี่แสดงว่าต้องมี พวก แรงดันจากใต้ผิวโลกนั่นแหละครับ แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นบ่อ ปากถ้ำก็ได้ของพญานาค แล้วแต่นะครับ <laughs> แล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะ จินตนาการนะครับ นี่นะครับบริเวณกลางลำน้ำปิง ขุนห้วยกระตาเนาะแถวนี้เนาะ วันนี้ก็คงจะพาเที่ยวบริเวณนี้ก่อนนะครับ ครับก็ คัดเอาปลาที่ต้องการ ส่วนปลาที่บ่ต้องการก็ปล่อยลงไปน้ำปิงต่อไป เช่นปลาพะล่วงนี่นะบ่เอาเนาะ
บ่เอาครับ
บ่เอาก็ปล่อยลงน้ำปิงครับ
ปล่อยเป็นอิสระ
เออปล่อยให้มันเป็นอิสระ ส่วนปลาที่ ใช้ในการ ทำมาหากิน <laughs> ขายก็ เอาไปขายอันนี้ก็คือเป็นอาชีพนะครับ อ่า ส่วนไม่ต้องการก็ปล่อยลงไปในน้ำปิงต่อไป คัดเอาเฉพาะที่ต้องการ ไม่ได้ทำลาย หมดไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ วันนี้กลับแล้วครับกลับแล้ว อากาศมันร้อนครับ ขอขับเรือหน่อยวันนี้
ครับ
<laughs> หิวข้าวแล้วครับกลับก่อนเดี๋ยวทริปหน้าค่อยเที่ยวไปนะครับ ครับหิวข้าวแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่อง krupayon channel ก็กดตรงรูปผมได้เลยตรงนี้นะครับ และจะดูคลิปอื่นก็กดเข้าไปชม ทางด้านซ้ายด้านขวา ได้เลยนะครับผม